มีรอยหินสะกิดหลายจุดมาก แล้วก็ยังมีคราบขี้นกประโยชน์ของการเคลือบแก้วด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีนั้น มีมากมายหลายข้อเลยทีเดียวเคลือบแก้วนั้นควรจะอยู่ในห้องที่มิดชิดปลอดจากฝุ่นละอองที่อาจลอยมากับลมได้ คุณอาจจะได้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วที่อาจจะไม่แท้ จึงทำให้ไม่ต้องอาศัยการอบด้วยอินฟราเรดนะฮะรู้แบบนี้น่าจะทำตั้งแต่ออกจากโชว์รูมเลย สวัสดีชาว C Element Channel พบกันอีกครั้งในวันนี้ด้วยการนำสาระความรู้ดีๆมาฝากเช่นเคย หลายคนคงเคยเห็นเพื่อนๆในกลุ่มขับรถยนต์ต่างๆ ต่างถามกันเข้ามาบ่อยใช่ไหมครับว่าออกรถมาใหม่นี่ต้องเอาไปเคลือบแก้วไหม และเคลือบแก้วได้อะไรมีประโยชน์ยังไงนะฮะทั้งที่ออกมาจากโรงงานนี่น่าจะมีการเคลือบสารเคลือบมาให้บ้างแล้ว และก็เคลือบแก้วแท้กับไม่แท้เนี่ยเราจะมีวิธีสังเกตหรือว่าวิธีดูยังไงนะฮะเพื่อไม่ให้โดนหลอกอีกต่อไป วันนี้เราจะมาพาทุกท่านสังเกตกันนะฮะอย่าเพิ่งกดข้ามกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีสัมมนาคุณพิเศษให้สำหรับใครที่ดูคลิปกันจนจบนะครับเชื่อว่าผู้ใช้รถยนต์มือใหม่หลายท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าการดูแลรักษารถยนต์ที่เรารักนั้น นอกจากจะเอาเข้าศูนย์เช็คระยะ และก็ล้างรถตามร้านคาร์แคร์ทั่วไปเนี่ยมันเพียงพอแล้วหรือไม่ โดยเฉพาะในเรื่องของการปกป้องผิวสีของรถยนต์นะฮะเพื่อให้ยังคงสีสันดูเงาฉ่ำสดใหม่เหมือนกับตอนออกมาจากโชว์รูมเนี่ยซึ่งชั้นผิวสีของตัวรถก็ไม่ต่างจากผิวของคนเราเช่นเดียวกันนะครับที่ต้องการได้รับการปกป้องและก็ดูแลในทุกๆวันนะฮะเพราะว่าในแต่ละวันนั้นรถเราเองก็ต้องเผชิญกับแสงแดดมลภาวะคราบสิ่งสกปรกต่างๆเช่นยางไม้ที่เช็ดทำความสะอาดยากโดนฝุ่นควันพิษหรือแม้แต่คราบหนักๆอย่างคราบยางมะตอยขี้นกที่อาจจะทิ้งคราบผิวสีเป็นรอยด่างตามซึ่งการดูแลรักษารถยนต์เพียงแค่การล้างอาดฉีดขัดเคลือบเงาทั่วไปนั้นอาจจะไม่เพียงพอซึ่งการเคลือบผิวของตัวรถก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเราอาจจะเคยได้ยินโฆษณาการเคลือบผิวในหลากหลายรูปแบบนะฮะก็จะมีการเคลือบแว็กซ์เคลือบเซรามิกหรือแม้แต่การเคลือบแก้วที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีซึ่งแน่นอนครับว่าการเคลือบแต่ละแบบนั้นก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไปวันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมชมคุณประโยชน์ของการเคลือบผิวรถยนต์ด้วยการเคลือบแก้วนะฮะเพราะว่าการเคลือบแก้วเนี่ยเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากการปกป้องผิวรถยนต์ด้วยการเคลือบแบบนี้นั้นทำได้ง่ายคุ้มค่าและก็ใช้เวลาไม่นานทำเพียงครั้งเดียวแต่ช่วยปกป้องกันได้นานหลายปีเลยทีเดียวผู้ที่ใช้รถยนต์ทั่วโลกเนี่ยต่างเลือกใช้วิธีปกป้องผิวของรถยนต์ด้วยการเคลือบแก้วกันทั้งนั้นนะครับซึ่งประโยชน์ของการเคลือบแก้วด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีนั้นมีมากมายหลายข้อเลยทีเดียวแต่เราจะยกมาเป็นข้อดีหลักๆให้ได้รับชมกันเท่านั้นนะฮะโดยประโยชน์ของการเคลือบแก้วข้อที่หนึ่งนั้นนะครับจะช่วยปกป้องสีของตัวรถจากรังสี ยู วี ต่างๆที่อาจทำลายเม็ดสีทำให้สีนี่ซีดดูหมองหม่นได้เร็วข้อที่สองช่วยลดรอยข่วนแมวต่างๆนะฮะที่อาจจะลงลึกถึงผิวสีได้ข้อที่สามการเคลือบแก้วจะช่วยปกป้องคราบฝังลึกคราบยางไม้ขี้นกคราบยางมะตอยไม่ให้ลงถึงชั้นผิวสีได้ง่ายนะฮะข้อที่สี่ช่วยให้ทำความสะอาดตัวรถได้ง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้นนะครับและข้อที่ห้านั้นเคลือบแก้วหนึ่งครั้งจะอยู่ได้นาน สองถึงสาม ปีเลยทีเดียวซึ่งก็อยู่ที่ผลิตภัณฑ์ที่เลือกด้วยนะฮะว่ามีคุณสมบัติอย่างไร และนั่นก็เป็นเพียงข้อดีในบางส่วนเท่านั้นนะครับสำหรับการเคลือบแก้วแต่คนที่เคยไปทำมาแล้วมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้แบบนี้น่าจะทำตั้งแต่ออกจากโชว์รูมเลยนะฮะและวันนี้นั้นเราก็จะได้รถต้นแบบเป็น Toyota Corolla Cross สีเทา Celestine นะครับมาเป็นแบบในการเคลือบแก้วให้ได้ชมกันโดยขั้นตอนในการเคลือบแก้วนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายนะฮะโดยเมื่อตกลงเลือกแพ็กเกจกับทางร้านเรียบร้อยแล้วนั้นนะครับพนักงานก็จะนำรถไปล้างทำความสะอาดในทุกๆส่วนให้เราซึ่งรถคันนี้เป็นของลูกค้าผู้หญิงนะครับผ่านการใช้งานมาแล้ว สิบเอ็ด เดือนนะฮะซึ่งไม่เคยนำไปเคลือบสารใดๆเลยหลังจากล้างเสร็จจะพบมีรอยหินสะกิดหลายจุดมากแล้วก็ยังมีคราบขี้นกนะฮะที่ฝังลึกล้างไม่ออกในอีกหลายๆจุดหลังจากการเช็ดล้างเสร็จแล้วนะครับพนักงานก็จะนำรถเนี่ยเข้าสู่พื้นที่การทำงานนะครับซึ่งพื้นที่ในการทำงานก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะครับที่เราจะเอาไว้พิจารณาในการเลือกร้านที่เข้าไปใช้นะฮะเพราะว่าขั้นตอนในการลงสารเคลือบแก้วนั้นควรจะอยู่ในห้องที่มิดชิดปลอดจากฝุ่นละอองที่อาจลอยมากับลมได้ซึ่งพนักงานก็จะเตรียมพื้นผิวนะฮะของตัวรถเพื่อเตรียมสำหรับลงสารเคลือบแก้วเป็นลำดับถัดไปนั่นเองการสังเกตกล่องผลิตภัณฑ์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะที่จะทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้ว่าได้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วแท้ตรงปกไม่จกตานะฮะตัวกล่องต้องใหม่มีข้อบ่งใช้ระบุข้างกล่องชัดเจนมีชื่อผู้ผลิตและก็แหล่งที่มาชัดเจนนะฮะภายในเนี่ยจะบรรจุขวดผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากชัดเจนฝาของขวดล็อกปิดสนิทนะครับบางร้านอาจจะเห็นว่าใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วที่เป็นลักษณะขวดแบ่งไม่มีฉลากหรือโลโก้อันนั้นอาจจะสงสัยได้ว่าในขวดอาจจะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วที่แท้ก็เป็นได้แล้วบางคนอาจจะเคยเห็นโฆษณานะครับร้านเชิญชวนไปเคลือบแก้วในราคาที่ถูกจนน่าตกใจซึ่งอันนั้นก็สงสัยไว้ก่อนได้เลยนะครับว่าคุณอาจจะได้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วที่อาจจะไม่แท้นะฮะหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ลอกเลียนแบบได้ง่ายๆซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนั่นเองพอถึงขั้นตอนการเตรียมสารเคลือบนะฮะพนักงานก็จะนำสารและก็น้ำยาเนี่ยมาผสมให้เราได้เห็นกันตอนนั้นเลยนะครับและเมื่อส่วนผสมได้ที่แล้วเขาก็จะใช้ฟองน้ำที่ให้มาในกล่องนะครับหยดสารเคลือบแก้วเช็ดชโลมให้ทั่วตัวรถของเราโดยพนักงานที่ทำเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับได้รับการอบรมจากเจ้าของผลิตภัณฑ์มาเป็นอย่างดีเพราะว่าเขาจะรู้ดีที่สุดว่าต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็ใช้เวลามากน้อยแค่ไหนในการเซตตัวนะฮะเพราะว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวนั้นมีคุณสมบัติในการเซตตัวที่แตกต่างกันไปนะฮะบางตัวเซตตัวช้าบางตัวก็เซตตัวได้ไวและก็ดีกว่าเมื่อลงสารเคลือบเสร็จพนักงานก็จะทำการขัดเงาเช็ดถูอยู่ สองสาม รอบก็เป็นอันเสร็จนะฮะซึ่งหลังจากขั้นตอนนี้นั้นนะครับบางร้านอาจจะต้องใช้วิธีการอบนะฮะเพื่อช่วยให้สารเคลือบแก้วเนี่ยเร่งการเซตตัวให้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งการเลือกผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วที่มีคุณภาพที่ดีนั้นควรเลือกที่มีระบุค่าความแข็งแกร่งสูงสุดอยู่ที่ เก้า เอช นะฮะเพื่อที่จะช่วยปกป้องและก็ป้องกันรอยข่วนแมวคราบยางไม้คราบขี้นกต่างๆได้เป็นอย่างดีนะฮะและการเลือกร้านเคลือบแก้วที่ดีนั้นควรเลือกร้านที่มีการรับประกันคุณภาพสินค้าที่ยาวนานเหมาะสมและมีบริการหลังการขายที่ดีด้วยเพราะหลังการเคลือบแก้วอาจจะต้องมีการ maintenance นะฮะหรือว่าการดูแลรักษาเป็นระยะนะครับซึ่งอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในส่วนนี้หรือไม่ในบางกรณีนะฮะดังนั้นก่อนที่คุณจะตกลงนำรถไปเคลือบแก้วกับร้านไหนนะครับควรจะเช็คในเรื่องของการรับประกันแล้วก็มีค่าบริการค่า maintenance ยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจแล้วก็พิจารณาต่อไป ซึ่งนั่นก็คือคุณประโยชน์และก็การเลือกผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วที่ดี ซึ่งทางเราก็ได้รวบรวมข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน ส่วนผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วที่คุณได้เห็นนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วแบรนด์ชั้นนำนะครับที่เป็นที่ยอมรับของผู้ที่รักรถทั่วโลกต่างไว้วางใจใช้งานกันภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์ BRILA ซึ่งวงการรถหรูทั่วโลกนะครับต่างไว้วางใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ BRILA มานานกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว โดย BRILA ได้รับต้นกำเนิดมาจากบริษัท Pan Surface Osaka ประเทศญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และได้รับการพัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน BRILA ยังเป็นผลิตภัณฑ์ inorganic มีคุณสมบัติพิเศษที่มาพร้อมนวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่นที่เหนือกว่าคู่แข่ง คือสามารถเซตตัวได้รวดเร็ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบสอง ชั่วโมง เพราะ BRILA มีสารเคลือบแก้วโพลีไซลาเซนที่ทำให้เซตตัวได้รวดเร็วจึงทำให้ไม่ต้องอาศัยการอบด้วยอินฟราเรดนะฮะ แล้วก็จะแข็งสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน เจ็ด วันเท่านั้น ซึ่งในวันนี้ Corolla Cross ก็ใช้เวลาเคลือบแก้วทั้งหมดราวๆแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นเพราะใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้ว BRILA ซึ่งช่วยในการเซตตัวได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องเข้าห้องอบนั่นเอง เรียกได้ว่าช่วยให้ได้รับการปกป้องที่ปลอดภัยนะฮะ แล้วก็สีสันยังคงเงาฉ่ำสดใสเหมือนใหม่ยาวนานนะครับ ด้วยการรับประกันคุณภาพของสารเคลือบยาวนานถึง สาม ปีเลยทีเดียวนะครับ โดยที่เคลือบเพียงครั้งเดียวไม่ต้องเคลือบซ้ำ ซึ่งในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบรถซุปเปอร์คาร์ทั่วโลกนั้นต่างไว้วางใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ BRILA ในการปกป้องสีของตัวรถของเขาสำหรับท่านใดที่อยากลองเคลือบแก้วด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง ขอฝากผลิตภัณฑ์เคลือบแก้ว BRILA ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ซึ่งเขาก็มีร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในไทย แล้วก็พร้อมให้บริการสำหรับผู้ที่รักรถชาวไทยทุกท่านแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน Watch Mobile รวมไปถึงผลิตภัณฑ์เคลือบแก้ว BRILA ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำแล้วก็ให้ความรู้มากมายเกี่ยวกับการเคลือบแก้วนั่นเอง และเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆชาว C Element Channel นะครับที่รับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้เพียงคุณสนใจนำรถเข้าบริการเคลือบแก้วด้วย BRILA ที่ร้าน Watch Mobile คุณยังจะได้รับส่วนลดพิเศษจากการรับชมคลิปในครั้งนี้ โดยมีกติกาง่ายๆนะฮะแค่กดติดตามกดถูกใจช่องนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าอยากเอารถไปเคลือบแก้วด้วย BRILA ง่ายๆสั้นๆแค่นี้เองนะฮะก็สามารถนำคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับที่เป็นของคุณเองไปแสดงกับพนักงานรับรถในร้าน Watch Mobile ทุกสาขาที่คุณจะเข้ารับบริการนะครับคุณจะได้รับส่วนลดเงินสดทันที สี่พัน บาทเลยทีเดียวนะครับหนึ่งคอมเมนต์ต่อหนึ่งสิทธิ์รีบๆไปใช้สิทธิ์กันนะครับใครกดข้ามไปก่อนเนี่ยถือว่าพลาดมากเลยทีเดียว ซึ่งร้าน Watch Mobile ยังให้บริการดูแลรักษารถยนต์อย่างครบวงจรทั้งในกลุ่มลูกค้าทั่วไปและกลุ่มลูกค้าธุรกิจดีลเลอร์โชว์รูมสามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในด้านล่างตอนนี้สำหรับวันนี้นั้นขอลาทุกท่านไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเปรียบเทียบรถยนต์ในรุ่นต่างๆ และคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆถัดๆไป